สวัสดีครับผมวันนี้ก็ อยู่กับสาวเอิญน้ำซิ่งอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ เปลี่ยนการขับขี่นะครับ เราจะให้ น้องเอิญพาขี่ รถตู้ครับวันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปชุมพลบุรี
ชุมพลบุรี ไปทำอะไรครับ
ไปจ่ายงวดรถ
จ่ายงวดรถคันไหน
รถดำ
รถดำ งวดเท่าไหร่ครับ
ก็ อยู่ที่ งวดหนึ่งเหรอ อยู่ที่9,000 บาท
สนามตา อ่ะโอเคสายแล้ว
ไปไป
เดี๋ยวเราไปกันนะฮะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งรถตู้นะครับ เดินทางกันไปนะครับครอบครัวเซิงอีสานครับผม โอ้ นี่เรามานั่งรถตู้กันครับ มุ่งหน้าสู่
ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์นะครับก็ระยะทางประมาณ
ไม่รู้อ่ะประมาณ60 กิโลมั้ง
โอ้ไกลพอสมควร
น่าจะ
อันนี้ออกจากบ้านนะครับ เดินทางนะครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไป ที่ไหนฮะ เย้
ไปที่ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีจังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์นะครับ ก็นี้มาในมาดรถตู้นะครับ เดี๋ยวสอบถามนิดหนึ่งว่า รถตู้กับ รถดำมาไหนครับ ง่ายกว่า
ตู้
ฮะ
รถตู้
ง่ายกว่ายังดีกว่า
อ๋อมันแบบ
มัน
มันไปได้เร็วมันไปได้ไว
ไปได้เร็วใช่ไหมความเร็วเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ขับแค่70เอง60 70
ฮะ
70
70
ที่ลงไปดูกัน
รถดำนี่จะขับเร็วแบบนี้ไม่ได้เนาะ
อืม
ขับได้อยู่แต่เปลืองน้ำมัน
แบบมันช้า
ขับช้าๆอันนี้ก็ ไปได้ดังใจตามสั่ง คิดว่าเดินทางประมาณสัก กี่ชั่วโมงถึงชั่วโมงไหม
ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่ง
1 ชั่วโมง
ถ้าขับแบบนี้นะ
อ่าฮะ
ไปเรื่อย
ความเร็วประมาณนี้ อันนี้แต่งตัวสวยยังเนี่ย
ๆยัง
ยังไม่สวยจะสวยตอนไหน
ไม่มีคนสวย
<laughs> ยังคงรักษามาตรฐานหุ่นหมีเอาไว้นะฮะ คือมั่นใจ อ่ะ ยังไงก็ตอนนี้ผู้ติดตาม YouTube เท่าไหร่ละ
400 กว่าแต่
400 กว่าแล้วนะ ย่า แน่นอนนะ โอ้โห กี่วันละ เปิดช่องมาประมาณกี่วัน
ประมาณอาทิตย์กว่ามั้งจำไม่ได้อ่ะ
อาทิตย์กว่า
หรือเปล่าเอ้ย10 วันแล้วมั้ง
ได้400 กว่าเนี่ยชัยยามิตรชัยเลยนะ ไม่ธรรมดา <laughs> โอ้ อันนี้ก็กำลังมุ่งหน้าสู่ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ จะไปอู่ไหนเดี๋ยวค่อยไป
ไปดูไปดู
เซอร์ไพรส์กันที่นั่นแล้วกันนะฮะ ไปจ่ายงวดนะไม่ได้ไปจองรถนะแม่ <laughs> ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสี่แยกทางผ่านชุมพลบุรีแล้วครับผม นะ ไปถึงที่หมายนะครับ นี่มาในชุด ดำเข้ม โอ้โห
ไอ้ KFC รีวิว
วันนี้ได้รีวิวแล้วจอดตรงนี้แล้ว นี่ครับผมมาเจอรถคันงามเลยครับเสียแดงฮะ
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
มาแล้วสวยมากเลย
เออเนี่ยข้างหลังตรงนี้ทำแบบนี้เหรอแต่เราไม่ได้บอกเลย
อันนี้ถึงที่หมายหรือยัง
ถึงแล้ว
อ่าฮะอูไหนครับนี่
เฮ้ย อูแดง
โอ้โห
เฮ้ยนี่สวยเนาะ
รถสวยมากเลย
นี่เนี่ยข้างหลังสวย
ไอ้รถเรามันขึ้นมาได้ทำสวยแบบนี้วะ
เออนี่เลยเราไม่ได้บอกเจไม่ไงว่าเอาแบบไหน
เออ ยังวะ ตอนนี้ก็ ถึงที่หมายแล้วครับพี่น้อง พาน้องเอิญมาจ่ายงวดรถที่อูแดงนะครับชุมพลบุรีครับพี่น้อง เดี๋ยวไปจ่ายงวดรถก่อน แม่ นี่ครับสำนักงานอูแดง นี่ครับ โอ้โหมีทั้งรถขายรถขายอะไร สวัสดีครับ ทักทาย ถึงเวลาชำระหนี้นะครับนี่คือเจ้าของร้านคนสวย <laughs> เจ๊ติ๋วสุดสวยของเราแม่นานๆจะได้ เจอตัวจริงนะฮะ นี่ครับชำระงวดที่สองเนาะ งวดที่สอง ออกรถที่นี่นะครับกับอูแดง
ใช่จ้ะ เดิน เยอะพลังกันหมด
อือฮึ เอา เป็นไงมั่ง
เนี่ย ดอก
เนี่ยครับ
ดอกเบี้ยเดือนมิถุนา
สำนักงานอูแดงนะครับก็มี จำหน่ายทั้งรถนะหรือจะเป็นอะไหล่เนี่ยฮะเยอะแยะมากมายทุกอย่างเลย เยอะจริงๆ โอ้โห วันนี้รถเยอะมากนะครับเดี๋ยวให้สาวอื่นไปรีวิวให้ชมฮะ
ไม่ก็ นั่นแหละเหลือไม่รู้เหลืออะไร
เนี่ยครับโรบินฮะ <laughs> พี่น้องสนใจอยากจะออกรถนะครับจะเป็นรถดำนะฮะ เนี่ยมาแรงนะฮะที่นี่ราคาประหยัดถูกที่สุดในชุมพลบุรีเลยก็ว่าได้เจ๊ว่างั้น
เพราะว่าอยู่พี่ต้องรอรถจากที่กรุงเทพที่เขามาลงรถแล้วลงเสร็จแล้วค่อยไปอะค่ะ
นี่ครับชำระเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เนี่ย สบายใจนะฮะ การทำงานนะ
ได้
อะไรนะ
ก็คือเมียสะดวก
อือฮึ เป็นไงฮะเสียเงิน
ขึ้นอยู่กับเฮีย
รู้สึก
เสียเงินเหงื่อออกแล้วเนี่ย
<laughs> โอเค